สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวอะไหล่รถ volvo รุ่น 244 นะฮะ 244 242 245 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟส่องในห้องเครื่องนะครับ จะติดตั้งอยู่บนฝากระโปรงนะครับ เป็นของแท้สภาพนะครับ เลนส์ยังใสอยู่เลยนะครับ ใสมากนะฮะ อันนี้คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มันจะขุ่น ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ มัน อุปกรณ์มันไม่ครบนะฮะตัวนี้จะสมบูรณ์นะครับ หลอดก็เป็นหลอดเดิมนะครับ หลอดจะเป็นตัวอ้วนนะครับ ยี่ห้อเฮลล่านะครับ รถคลาสสิกยุคนั้นก็จะ ระบบไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นของแบรนด์เฮลล่านะครับ เยอรมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติ หลักการทำงานของมันก็จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 ก็คือ เปิดปิด ด้วยสวิตช์ เป็น manual นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเวลาเราเปิดฝากระโปรงไฟจะติด แต่ถ้าเราปิดฝากระโปรงลงมาไฟจะดับนะฮะ มี 2 ฟังก์ชันซ่อนอยู่ในนี้ โดยผ่านตัวนี้ผ่านตัวสวิตช์นะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็น ground นะครับ ติดกับตัวถัง ส่วนตัวนี้จะเป็นบวกนะครับ อันนี้คือเราเปิดฝากระโปรงนะครับ พอเราปิดฝากระโปรงปุ๊บ มันก็จะดับ เปิดฝากระโปรง นะครับ ปิด มันทำงานโดยผ่านตัวประหลอดเนี่ยตัวประหลอดเป็นตัวสั่ง เป็นสะพานไฟนะครับ นี่นะครับ เปิดไว้เป็นออโต้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดด้วยมือก็ได้นะครับ ก็ สภาพดีนะครับ ของสภาพสวยๆหายากแล้วนะครับ ก็ท่านใด มีอยู่หรือยังไม่มีก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้ หรือว่าซื้อไปติดรถได้นะครับ ก็ เป็นดีเทลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รถของเราสวยสมบูรณ์นะครับ โอเคขอบคุณครับ